พี่น้องชาวสงขลาครับ ที่สนามมวยชั่วคราวหน้าที่ว่าการอำเภอคลองหอยโข่งครับมีมวยดีให้ชมครับศึกรักคลองหอยโข่งบวกเกียรติเพชรสัญจรครับโอ้จัดไว้ดีครับเดี๋ยวรายละเอียดคู่มวยแจ้งให้ทราบครับ
ยกที่สาม อ่า ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับย้ำสถานที่อีกครั้งหนึ่งครับสนามมวยชั่วคราวหน้าที่ว่าการอำเภอคลองหวยโข่งจังหวัดสงขลาครับ แต่ตอนนี้เกมบนเวทีครับ นี่ครับจะไปสงขลาต้องผ่านนครศรีธรรมราชก่อนครับบ้านของคีเลียนเอาเตะขวาครับคีเลียน เดินเข้าหานะครับแย็บซ้ายแล้วเตะขวามาครับโดนขวาโต้จากคีเลียน
โยนเข่ามาครับแม่จังหวะชาร์จนี้ครับของคีเลียนครับยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับขยับเดินมาต่อยหมัดขวาได้หน้าหงายครับเสียบเข่าครับวงในตั้งกำแพงไว้แล้วตีครับไม่สนครับคีเลียนตีไปก่อนครับตีครับ
เป็นพยัคฆ์ทองคำที่ร้อนแรงจริงๆครับยอดมวยแห่งอนาคตของศึกเกียรติเพชรครับ เก่าไปใหม่ขึ้นมาชุดนี้แล้วครับจะพังงาดเป็นยอดมวยเอกต่อไปในอนาคตดูฮะโอ้ซ้ายหน้าครับคีเลียนเริ่มทำงานมาขวาจับจับโต้คืนด้วยขวาครับคีเลียนจับอีกเหมือนกันครับจิรวัฒน์โอ้โหดอกนี้วืดไปฮะ
ไฟแลบเลยครับ จังหวะสาดแข้งแลกกัน เอาละครับยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำแบบชัดเจนนะครับเอาเตะขวาไปพยายามโยนเข่าซ้ายครับคีเลียน ตีเข่าซ้ายครับ เด้งตีขวาขวาเหน็บไป อ่าวิวัฒน์บุญยังแยกออกมา
แยกครับแยกออกมาก่อนครับ ค่อยๆโยกเข้าไปครับคีเลียน จีรวัฒน์ยังไม่ยอมเดินครับขยับเตะขวาครับคนหนึ่งชาร์จเข่าเข้ามาตั้งกำแพงกระตุกมาแล้วเสียบครับ เสียบไปก่อนครับคีเลียนเจอศอกของจีรวัฒน์ตีครับคีเลียนไม่สนครับ โอ้ใช้ลูกขยันเลย
มวยไทยมีลูกแก้ลูกกันครับท่านผู้ชมอุณหภูมิในสนามมวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับ ร้อนแรงเลยครับคู่แรกร้อนเลยครับคุณป๋องดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับเชือดเฉือนจริงๆ
คืออากาศมันอบอ้าวผิดปกตินะครับหมายถึงอารมณ์ด้วยนะครับ จริงๆแล้วมีแอร์เย็นฉ่ำนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับแต่ว่าตอนนี้ ร้อนกันหมดร้อนกันหมดโอ้ยลูกนี้ทำได้สวย
โอ้นี่ครับ ลุกขึ้นมาครับไม่เป็นไรครับคีเลียน ขยับเดินเจอแข้งของจีรวัฒน์ดักไว้ก่อนครับไม่สนครับตีไปครับวงในครับตีได้ทุกท่าครับคีเลียน
อ่ะเลยว่ากันไปครับมุมมองของพี่น้องแฟนมวยก็มองไปครับ ถ้ายืมคำคุณป๋องมาหน่อยก็มองให้เหมือนกรรมการเข้าไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ้าแล้วก็จะโชคดีมายังสรุปไม่ได้ครับ อย่าเพิ่งไปสั่งก๋วยเตี๋ยวรอนะเกมอย่างนี้ครับมันยูเทิร์นไปมาหลายตลบแล้วครับตอนนี้ฮะ
พอหลุดปุ๊บโดนแข้งขวาของคีเลียนครับเอาหมัดขวาครับคีเลียน วันนี้นี่คีเลียนนี่ไม่เดินถึงตัวนะครับโอ้ยแกบอกว่านอกแกก็ไหวนะ <laughs> โลกนี้ตัดได้สวยเลยนะครับหมดยกครับพักกันอีกสักครู่เดียว
หมดยกที่สาม
ถ้ำเสือ
ยกที่สี่
เพชรดำพียูผ้าใบเจอกับพรนำโชคสอภูมิพัฒน์และไกลทองพียูผ้าใบเจอกับทรงกรดน้อยสอเดชพันธ์ครับเรียนเชิญครับแฟนมวย
ส่วนบนเวที ยกที่สี่ครับ ขยับมาเจอแข้งครับแข้งขวาของคีเลียนคืนไปครับ ยังขยับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับหมัดมาเจอแข้งดักเอาไว้แล้วดูตั้งกำแพงครับวงในตีครับคีเลียน พยายามตีคืนกระตุกมาแล้วโอ้โหช็อตนี้ครับแม่
โอ้ โอ้ลูกนี้น่าเกลียดน่าชังแล้วครับเป็นลูกเข้าตากรรมการเลยนะครับคีเลียน มาต้องทำต่อครับทำได้ต้องทำต่อสารต่อนี่ฮะมาอีก ทำได้ต้องทำฮะลูกเร่งลูกขยันครับ
ทำได้สวยนะครับ ความต่อเนื่องแหละครับ เอาให้มันชัดๆครับ เอาให้มันชัดๆอย่ามาเถียงกันทีหลังครับหลังชูมือ ขยับเดินครับคีเลียน พยายามโยนเข่าขวาครับเข่าซ้ายเจอเข่าขวาโต้จากธีรวัฒน์คีเลียนก็อาศัยความทีนี่ครับตีขวาแล้วก็ยกบังเอาไว้
อืมเอาครับ ค่อยๆแกะแกะยากหน่อยครับแกะมาสับมือไปต่อครับคีเลียนหมัดขวาครับจีรวัฒน์ไม่เดินครับมั่นใจครับอยู่ในเกมรับเตะ เจอเข่านี่แต่ดักไว้ก่อนครับวงในขวางตีตีมาเด้งตีคืนครับตีมาตีคืนครับโอ้โหจังหวะขวางคืนกระตุกครับแม่ดอกนี้
อ่ะช็อตใครช็อตมันครับ โอ้โหไม่ได้ก็อย่าให้เสียนะครับเกมอย่างนี้ครับ บีบหัวใจกองเชียร์อย่างแรงดูครับ กอดบนชิงจับบนครับตีไม่ได้วิวันบุญยังแยกเลยครับ เพื่อให้เกมมันไหลลื่นครับ
แยกออกมาครับ แยกออกมา ใส่หวดโอ้โหโดนขวาของคีเลียน ขยับขยับศอกขวาครับเจอแข้งซ้าย ขวางเอาไว้แล้วก็เสียบขวาราคาครับพยายามจะตีทางเทคนิคโดนคาไว้ครับทางด้านของธีรวัฒน์
อืมพยายามสุดๆเลยครับทั้งคู่ครับ ไปต่อครับ คีเลียนออกมาถอยบ้างครับจีรวัฒน์เจอศอกดักเข่าไปครับตีตีมาตีขึ้นบิดมาแล้วเสียบครับตีซ้ายครับจีรวัฒน์ตีขวาขึ้นมา
บอกได้เลยว่าถึงฎีกาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ชั้นอุทธรณ์ไม่พอแล้วต้องไปฎีกาบีบเกมเข้ามาคีเลียนน้ำเงินจากทุ่งสงกระโจนใส่แล้วครับจิรวัฒน์สุรินทร์ตีโต้เหมือนกันครับเลาะอยู่ข้างเชือกแยกอีกแล้วครับ
แยกออกมาครับ คีเลียนยังขยับเดินโอ้โหเตะขวาครับธีรวัฒน์ก็ขวาเหมือนกันครับ เด้งตีขวา แขนซ้ายไปพาดเชือกครับกรรมการก็เลยต้องมาเบรกเร็วครับ อ่าเงี้ยยากหน่อย เตือนทั้งคู่ครับ
เตือนทั้งคู่ครับแล้วก็หมดยกที่สี่ครับ
ดีว่าการพลิกสถานการณ์จะเป็นของใครครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
คีเลียนน้ำเงินครับจิรวัฒน์แดงครับสุรินทร์มุมแดงน้ำเงินนี่นครศรีธรรมราชครับ
ตีขวาครับจิรวัฒน์ คีเลียนพยายามไล่ขาไว้นะครับอ่า ให้จิรวัฒน์ตีลำบากครับเป็นฝ่ายเดินบ้างแล้วนะครับในยกนี้ของจิรวัฒน์เอาเตะขวาครับขวาโต้มาขวามา เข่าขวาคีเลียนก็ยกขวาแทงขวาแล้วก็บังเอาไว้
อืมเอาครับ จะทันไหมครับ ขยับเดินครับเตะซ้ายมาขวาไปเจอแข้งขวาครับขวาได้แต่โดนยกแล้วก็ล้มลงไปครับเททิ้ง
อ่าลูกเตะขวาดีครับจิรวัฒน์แต่ลูกจบของทางด้านคีเลียนดักวางซ้ายหน้าและตีตบเลยครับมานี่ฮะ เรียกว่าโถมเข้าไปทั้งตัวกอดไว้เหนียวเลยฮะเผาเวลาไปในตัวครับ
ขยับเดินครับจิรวัฒน์ ออกไม่ออกเอาเตะขวาครับโดนขวาโต้ ไม่ยอมให้ขาดทุนครับคีเลียนพยายามโต้ จิรวัฒน์ ประสานแข้งกัน โยนเข่าขวาครับ เอาละครับลูกนี้ได้หนึ่งล้ม
เอาครับ ไปต่อครับ จะหยุดไม่ได้ครับโอ้โหเจอศอกดักเอาไว้ครับเข่าครับไปครับคีเลียนเจอซอยเข้าไปครับของจิรวัฒน์ครับ
เอาเวลายังพอมีให้บี้ให้ไล่ครับประมาณหนึ่งนาทีครึ่งครับแยกออกมาแยกออกมา นักมวยไม่อยากแยกวิ่งเลยครับจิรวัฒน์วิ่งบี้เข้ามาได้จังหวะดูฮะต้องสร้างจังหวะให้ดีหวดขวาไป คีเลียนก็พยายามโต้พยายามเถียงครับ ต้องไม่ให้กินฟรีต้องมาให้โดนเตะปละกินเปล่าแล้วครับ
แยกออกมาครับวิวัฒน์บุญยังครับ จิรวัฒน์ยังเดินต่อเตะขวาเตะซ้ายแทงขวาเจอซ้ายโต้จากคีเลียน ขวามาครับคีเลียนเอาเจอขวาของจิรวัฒน์ อ่า เอาละครับเป็นเกมบุกเกมเดินของจิรวัฒน์นะครับคีเลียนรอดักจังหวะสองก็ไม่ยอมให้ขาดทุนครับ เตะขวาได้สองแข้งลูกนี้ ล้มไม่ล้มเอาเข่ามาขึ้นเข่า
โอ้เอาครับเสียงเฮกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้
วุ่นวายครับตอนนี้ครับ
เรื่องอาวุธไม่ห่างไม่จากแล้วครับเกมยังโอ้ตีเข้าไปครับสาดขวาเข้าไปจิรวัฒน์ถีบมาคีเลียนโต้ไปปิดบังเมืองพอไม่มีฮะเมืองพลไม่อยู่ขอนแก่นทำได้ต้องทำครับทำได้ต้องทำเอาละครับจังหวะจิรวัฒน์ไปผ่อน คีเลียนก็มั่นใจครับ
อ่า อ่านี่นี่อยู่มุมเดียวกันยังมีเสียงแตกเลยนะครับคนหนึ่งให้เดินคนหนึ่งให้ถอยครับ โอ้เอาเนี่ยครับมันทำให้เสียเกมมันเสียจังหวะไป <laughs> แหมมีแน่มีแน่ในจ่ายเท่าไหร่ครับเนี่ย <laughs> โอ้อ่ะโยกเข้าไปครับจิรวัฒน์ แล้วก็หมดยกครับพร้อมกับแข้งขวาครับอาจจะมาช้ากว่าละครั้งหน่อยครับแข้งนี้นิดเดียวครับเสี้ยววินาทีครับ
หมดยกสุดท้าย
จุบๆกันขออภัยซึ่งกันและกันครับ
ครับ นี่เป็นครั้งที่สองคู่นี้ที่มีโอกาสได้ชกกันครับน้องแชมป์ว่าครั้งสองครั้งนี้ไม่น่าจะพอนะ
ไม่น่าจะพอครับแต่ดูครั้งนี้ก่อนครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนครับมาถึงใบสุดท้ายครับ หันไปที่นักชกมุมน้ำเงินครับแหมมีกระตุกให้เสียวเล็กน้อยครับ
<laughs> ลีลาการชูมือของกรรมการเวียดูอย่างนี้บีบหัวใจเหมือนกันครับที่นี่คือผู้ชนะครับถอนแขนได้สำเร็จครับคีเลียนพุ่มพันม่วง